คุณจงเห็นเลขแห่งความโชคดีตลอดเวลาจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเป็นในเรื่องของหมอดูศาสตร์หมอดูศาสตร์ตัวเลขเขาจะให้เราค่ะพกเลข6เพราะเลข6กับเลข9้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เงินทองความโชคดีการงานแต่สําหรับครูครูให้คุณพก4ี่ห้าหให้คุณเห็นสี่ห้าหเพราะมันจบทุกกระบวนความเลยสุภาพ ความโชคดีเรียกเงินเรียกออเดอร์เรียกคนดีมีคุณธรรมมีศิลธรรมนูน่นนี่มันครบมันไม่ต้องว้นเวอร์แล้วนะคะไม่ต้องว้นเวอร์แล้วเพราะฉะนั้นข้อห้าคุณจําไว้ดีค่ะคุณจงเห็นเลขสี่ห้าหกบางคนก็จะดสี่ห้าหกใส่ในเป๋าตังค์เขียนเองนี่แหละใส่ในกระดาษสีแดงนะคะแล้วเขียนเลขสี่ห้าหกใส่ในกระเป๋าตังค์ทุกครั้งที่คุณเปิดทุกคนคุณจะรู้สึกว่าคุณเห็นความโชคดีเมื่อคุณฝึกเห็นความโชคดีนะคะ คุณไม่ต้องห่วงเลยมันมาช่างไหนช่างมันนะคะโอเคนะแค่คอยสังเกตก็พอว่ามาจริงไหมแค่คอยสังเกตก็พอว่าเฮ้ยตั้งแต่คุณทําแล้วชีวิตคุณอะ่ะมันดีขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดเหมือนที่ครูแบบมาบอกจริงไหมนะคะสี่ห้าหกหรือหรือนะคะคุณไม่อยากพกในกระเป๋าตังค์คุณไม่อยากพกในกระเป๋าให้คุณนะคะใช้ที่บ้านคุณมีนะไม่ต้องสิ้นเปลืองกระดาษขาวก็ได้อะไรก็ได้ใช้ปากกาแดงหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะใช้สีแดงประกอบ ให้คุณนะคะติดไว้ที่หัวนอนหัวนอนนะคะอย่าติดปลายเท้านะถ้าติดปลายเท้าไม่แนะน,นําแนะนําด้านข้างเตียงก็ได้หรือหัวนอนก็ได้หรือตรงที่คุณจะส่องกระจกก็ได้หรือที่กระจกใหญ่ๆบานใหญ่ๆของคุณก็ได้ให้คุณได้เห็นสี่ห้าหกอยู่เป็นประจําเพราะสี่ห้าหกมันเป็นการยืนยันแล้วมันเป็นการยืนยันเลยนะว่าเป็นเลขเป็นเป็นเลขที่โคตรโชคดีอ่ะโดนโคตรโชคดี คุณรู้กันไหมว่ามหาเศรษฐีที่เขาค่ะซื้อทะเบียน4 5 6หรือขอบ้านเลขที่4 5 6หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ4 5 6เขาใช้เงินมหาศาลมากบอกตรงนี้ก่อนนะเขาใช้เงินมหาศาลมากเพราะมันคุ้มบอกแค่นี้ว่ามันคุ้มมากเพราะฉะนั้นข้อห้านะคะเลข4 5 6ต้องเห็นเป็นประจำต้องมีต้องใช้นะคะ